สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ 2 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทาง นิเคอิเช้า VIP นิเคอิบ่าย VIP แล้วก็นิเช้าปก นิบ่ายปกนะครับก็รวมหมดแล้วก็4แนวทางเนาะ ครับก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับก็มาฟัง เขาเรียกว่ามันต้องพูดทุกคลิปเนาะก็ไม่เบื่อกันเนาะนะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9ก็คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาส มามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผล มันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดู <coughs> ผลออกนะครับนิเคอิเช้า VIP นะครับ 93637 ผลออกนะครับ 936 37 นะครับก็จับให้ผิดตัวเนาะนะครับสำหรับแนวทางในชุดวินเข้านะครับ ก็ นี่ FC ได้กันเนาะนะครับสำหรับบางท่านก็ไม่ทันนะครับ ไม่ทันหรือผมก็ไม่ทราบว่าคลิปมันเด้งหรือเปล่านะครับ หรือว่าท่านไม่ได้เข้ามาดูนะครับ ถ้าคลิปไม่เด้งก็พยายามคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ก็คอมเมนต์อะไรก็ได้เนาะที่ว่ามันสบายใจแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเพราะว่าการคอมเมนต์นะครับโทรศัพท์ของเรานะครับหรือว่าเขาเรียกว่า AI หรือระบบ เขาจะ ประมวลผลนะครับว่า วิดีโออะไรแนวทางแบบไหนนะครับวิดีโอที่เราดู นะครับท่านกดชื่นชอบอะไรไว้บ้างนะครับ สมมติท่านดูการทำอาหารนะครับการทำอาหาร ท่านไปกดติดตามไว้กดถูกใจไว้แล้วก็คอมเมนต์ไว้นะครับคลิปเหล่านั้นนะครับมันจะเด้งขึ้นนะครับเวลาช่องอื่นๆเขาลงมันจะเด้งขึ้นหมดเลย ท่านดูเกี่ยวกับต้นไม้นะครับถูกใจมันก็จะเด้งเกี่ยวกับต้นไม้นะครับท่านชอบฟังเพลงลูกทุ่งนะครับ มันก็จะเด้งนะครับมันอยู่ที่เราคอมเมนต์แล้วก็กดถูกใจนะครับฉะนั้นการที่ บางทีคลิปมันไม่เด้งนะครับท่านก็ลองพยายามคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิป บ่อยๆนะครับ ก็มาทักทายกันคอมเมนต์ทักทายกันก็ได้นะครับ แล้วก็กด ไลค์นะครับหรือว่าภาษาอยู่ในช่องก็คือกดถูกใจนะครับ ไว้นะครับ แล้วคลิปเหล่านั้นเดี๋ยวมันจะประมวลผลของมันเองแล้วมันจะเด้งขึ้นของท่านโดยอัตโนมัตินะครับ สำหรับท่านที่คลิปไม่ค่อยเด้งนะครับ ครับก็น่าจะเข้าใจเนาะนะครับก็มาตามกันต่อนะครับ กับสำหรับผลนะครับ จุดวินนะครับจุดวินก็เข้าหมดเลยนะครับ9 6 3สลับกันเนาะตัวหลังนะครับมันออก36นะครับ เนี่ยผมจำทุกคลิปเลยนะครับผมจับเลข9เมื่อไหร่เลข6มันมาวันนี้มันมาทั้ง2ตัวเลยทั้ง9ทั้ง6เลย แต่ตัวที่ผมเน้นๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย39มันไม่เข้าไปอยู่ด้านหน้า แต่มันเอา9กับหัว เป็น36แต่จุดวินใครวินเข้าหมดนะครับเข้า2ตัว3ตัวนะครับ7ก็มี เนาะ ก็ถือว่าเข้า3ตัวบน แล้วก็2ตัวบน แล้วก็2ตัวล่าง นะครับสำหรับนิเคอิเช้า VIP นะครับส่วนเลขเด่น ก็คือ เลข9เขาวิ่งนะครับส่วนตัวที่ผมเน้นให้ก็คือเลข7นะครับใครนำ7ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับ9ก็เข้านะแต่เข้าเลขวิ่งนะครับ3ตัวก็เนี่ยผมจับปิดตัวเนี่ยถ้าเป็นเลข6เนาะถ้าว่าใครกลับหัวนะเป็นเลข6เป็นเลข6ไม่เข้าสิเนาะเพราะว่ามันมา9กับ6ด้วยกัน ผิดแต่เลข7นะครับผิดเลข7ไปอยู่ผิดตำแหน่ง ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวก็มาตามกันต่อนะครับถ้าส่วนท่านที่ไม่ได้ก็ลองมาตาม กันใหม่นะครับ บางทีก็อยู่ที่ดวงของเราด้วยนะครับบางทีเลขเข้าท่านอาจจะไม่ได้นำไปใช้ วันไหนที่เลขไม่เข้า ดวงจะเสีย นะครับ กับเอาไปใช้นะมันก็อย่างนี้แหละนะครับ เรามาดูนิเคอิบ่าย VIP นะครับ บ่าย VIP ออก16362 1 6 3 6 2ผมเน้นในที่0ตามจริงนะถ้าตัวที่ผมเน้น0 0ไม่มาเนาะแต่ถ้าว่าผมเน้น9เติมมันต้องเติม6นะครับเห็นไหมครับมันก็จะเข้าที่6 2 6 3หมดเลย เนี่ย สำคัญมากเลยนะเลข9 9กับ6แล้วก็7กับ1วันนี้1มันไม่มามา7เลย นะครับ ส่วนชุดวินเห็นไหมครับชุดวินก็ มันมานะมันมีเลข2เลข3มาหมดเลยตัวประกบ แต่ผิดตัวเดียวตำแหน่งเดียวคือเลข9กับหัว นะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางชุดนี้นะครับก็ถือว่าหลุดนะครับสำหรับบ่าย VIP เนาะ บ่าย VIP ให้ มันเสียดาย ถ้าเน้นถูกตัวมันก็น่าจะได้นะครับผมก็จะจับไป9กับ6อยู่แล้วนะครับ กลับไปกันต่อที่ นิเคอินะครับตอนเช้านิเคปกเนาะนิเคเช้าปก ผลออก 98133นะครับออก 98133 ก็มีแต่9กับ3เนาะมันไม่เข้ากันนะครับ จับไปที่3 3 5ตัวเดียว แต่จริงมันมี3 2 3 5แต่มันออกเบิ้ลนะครับใครนำ3ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้า นะครับเน้นในตัวเดียวด้วยนะครับ ส่วนปก ส่วนบ่ายปกนะครับ ออก587 39 587 39ปก บ่ายปก เนี่ย939มันมาออก บ่ายปก เห็นไหมครับ39แต่ว่าใครนำชุดนี้มาเล่น ทั้งบ่ายทั้งปกก็เข้าแล้วมันก็มี40ติดอยู่เนี่ยผมเห็น นะครับผมก็คิดว่า4มันจะมาอยู่แล้ว4กับ0เนี่ยมันเลยจับเลข4 5ก็มีนะครับ5ผมจับ5 2แต่ว่าไปอยู่ด้านหน้า ครับก็ถือว่าปลาย บ่ายหลุดนะครับบ่ายปก ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับ ใครที่ได้ตอนเช้านะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาตามกันต่อเนาะวันที่ 3ครับวันที่3วันที่3เดือน4 2568 วันนี้ผมปล่อยเฉพาะนิเคอิแล้วกันเนาะนิเคอิ ส่วนปกเอาวิ่งโลดไปเอานะครับไม่ต้องจับนะครับ มันจะได้ไม่สับสนมองดูเลอะเทอะ นิเคอิบ่าย VIP นะครับ ก็มาดูตอนเช้ากันก่อนนะครับวันนี้ชุดวิน ผมให้ที่ 83 83 679 83 679 ชุดวินนะครับส่วนเลขเด่น มาที่ มันได้8กับ3เนาะก็เขียนไปเลยนะครับเผื่อท่านอยากเล่น2ตัวพอจับตัวเดียวแล้วมันจะหาอีกตัวไม่เจอ กับ8กับ3ก็เน้นในที่เลข3เลยนะครับ จับไปที่36 37 39กับ36 37 39 3ชุดนะครับ ส่วน3ตัว จับไปที่239หรือท่านจะจับ237 236ก็ได้นะครับ วันนี้ผมเน้นให้ที่39ชุดนี้เลยส่วนที่เหลือเป็นชุดรอง เน้นในที่เลข3นะครับ นะครับใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับ ครับไปกันต่อที่ นิเคอิบ่าย VIP นะครับ ชุดวิน ผมไอที่ 97034 เลขเด่นผมให้ที่9กับ7ก็เน้นในที่เลข7นะครับ70 73ต่อไปครับผมจับผิดเนาะ เป็น79นะครับ79 73 74 3ตัวผมจับมาที่379นั่นตัวนี้ผมเน้นในชุดนี้นะครับ ชุดรองก็73 74นี่เห็นไหมครับเลขเด่นระวัง39 37 89 87นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้จับ เอาในวินเลยนะครับ คือเลขเด่นมาด้วยกันนะครับตัวเน้นก็คือ37กับ39นะครับ เนี่ยที่จับไว้37 39 79เอาต่อไปนะครับเป็นปกเช้าปกเนาะ เขียนย่อๆเอานะครับคงเข้าใจกันนะครับเช้าปก ผมให้รูดเขียนเลยเนาะ เอาเลขเด่นดีกว่า เด่นผมให้ที่ตัวเดียวนะครับคือ5ผมว่าจะไม่จับแล้วบินไม่จับนะครับ56 57 58ต่อไปเป็น บ่าย ปก เลขเด่น ผมให้ที่เลข3ตัวเดียว ส่วนตัวนี้ผมจับนะครับ 35 36 37 ตามนี้นะครับ <coughs> สำหรับใครเล่นปก วิ่งโหลดให้ตัวเดียวนะครับ 5ส่วนตัวที่น่าเล่นที่สุดก็คือ 56 ตัวนี้ส่วน 3 ตัวที่น่าเล่นที่สุดก็คือ 3 36 37ครับ 37 ก็ตามนี้เนาะนะครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ นี่ของบ่าย VIP นะครับบ่าย VIP อยู่ด้วยกันตอนเช้าปกกับบ่ายปกก็อยู่ด้วยกันนะครับ ครับใต้นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 3 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับก็ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ